มา raid สุดท้าย raid เงียบเนาะ เดี๋ยวมาดู item กันก่อน อันนี้ที่เราใช้ เห็นไหมรูปแบบก่อนนะ รูปแบบ Critical อันนี้คือสามารถรีด damage ได้มากที่สุดแล้ว ถ้ามีอเดลเรเชลใช้รูปแบบนี้รีด damage ได้เยอะมาก แล้วก็เป็น mastery แบบตีประชิดเป้าเดี่ยว สายตีประชิดนะ ทีนี้อันเนี้ยที่อยากจะให้มีอีกอันนึงเลยคือ ของรักของกิลาฮาน เพราะว่ามันจะทำให้ skill ที่มันเป็น buff โล่อะอยู่ได้นานขึ้น ควรต้องมี มันช่วยได้เยอะเลยพอแบบ คะแนนมาสูงๆอะ skill มันจะเริ่มแรง อีกอันนึงที่อยากแนะนำคือตัว item ของเรเชล เรเชลควรใส่เป็นเซตลด cooldown 5 ชิ้น และประดับลด cooldown ทั้งหมด ของรักของนางด้วย ทำไมถึงให้ใส่อันนี้เพื่อเป็นการเร่งในการได้ skill แล้วติด stack เพิ่ม stack ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เพื่อให้อเดลเนี่ย มันด้วยความที่ว่าถ้ามี stack เผาไหม้เยอะเท่าไหร่มันจะยิ่งแรง อ่าฮะทีนี้ของตัว ถ้ามีเซตเหลือนะ ของตัวคางูระ ใส่เป็นลด cooldown ด้วยก็ได้แต่เราอะยังทำไม่เสร็จมันเสร็จไปแค่ชิ้นเดียวแล้วก็เลยใส่เป็นโจมตีเร็วแล้วก็เพิ่มเวลไปก่อนจะเป็นตีเร็ว3เพิ่มเวล2หรือตีเร็ว2เพิ่มเวล3ก็แล้วแต่ ทีนี้ประดับที่เราเลือกใส่ เราให้นางอ่ะเป็นตัวที่ debuff บอสไปเรื่อยๆเลยก็คือเลยใส่ตีกระจาย2อันเพื่อให้ลดเกราะช่วย ใส่2อันเพราะว่ามันได้ลดเกราะเพิ่มขึ้นเปอร์เซ็นต์การลดเกราะอ่ะ ประมาณนี้ส่วนอเดลก็เนี่ยแหละใส่คิใส่อะไรไปแล้วแต่เอาเท่าที่เรามี กิลาฮานถ้ายังไม่ถ้าของยังไม่เสร็จใส่เป็นป้องกันไปเลยก่อนก็ได้ป้องกันบวกบล็อก เริ่มแรกพอกิลาฮาน ตี skill 1ไปแล้วปุ๊บ ลากเอากิลาฮานอ่ะวิ่งลงซ้ายล่างทันทีเลยตีเสร็จปุ๊บวิ่งลงเลย ปุ๊บ กด skill สัตว์เลี้ยง buff คางูระ มาบังคับนางอย่าให้โดนลม นี่ประมาณนี้อันนี้คือขั้นแรกที่เราต้องหลบ บอสจะขึ้น pattern ถ้าบอสพ่นหน้าเดี๋ยวเรามาดูก่อนตรงนี้ ตีเท้าลงมาฝั่งขวา แปลว่าท่าต่อไปคือท่าสะบัดหาง และตีด้านข้าง ทีนี้ เวลาเล่น raid อันเนี้ยคางูระเนี่ย skill 2ของมันน่ะมันจะ buff ได้ก็ต่อเมื่อเลือดเพื่อนลด พยายามคือ buff มันเป็น buff เพิ่มคีเนาะพยายามที่เอาคางูระเนี่ยมาวิ่งโดนลมวิ่งคือแบบให้เลือดมันลดอ่ะ เนี่ยแล้วก็ค่อย buff ทีนี้เมื่อกี้อาจจบ pattern ไปแล้วหนึ่งเนาะ พอทุกๆที่บอสเรียกลมออกมาและจบ pattern หนึ่งครั้งบอสจะให้เราขัด เสมอ เนี่ยเราเอาอีนี่มาจุ่มลมเพื่อให้เลือดมันลดจะได้ buff ได้ Buff เสร็จกิลาฮานรีบวิ่งขึ้นมาเพราะว่ากิลาฮานจะต้องล่อ skill อีบอสเซบาทา เอาวิ่งกลับที่เดิม ล่อใหม่ อุ๊อันเนี้ยเราลืมจริงๆอ่ะอันเนี้ยมันสุ่มที่มันจะคือถ้าเป็นระดับแรกๆอ่ะ พอมัน อะไรนะเป็นพิซซ่าบาทาเสร็จใช่ไหม หลบกลับมามันจะสะบัดหางตรงที่มันเป็นพื้นที่ว่างที่เรายืนครั้งแรกเสร็จแล้วมันจะสะบัดปีกแต่พอที่เป็นเลเวลสูงอ่ะสะบัดปีกอ่ะจะไม่มี มันแล้วแต่มันจะสุ่มท่าเนี้ยก็ดูเอาเพราะว่าบางทีอ่ะถ้ามัน ไม่สะบัดปีกมันจะพ่นหน้าต่อเลยต้องคอยแบบเร็วนิดนึง เนี่ยเลือดลดก็ buff cri ตรงนี้ เห็นป่ะเราจะลากลงให้บอสอ่ะขนานมากับอีตรงด้านล่างสุดตรงนี้ เส้นแรกมันจะขึ้นที่ฝั่งซ้ายสุดเส้นที่สองคือจะอยู่ตรงกลางแล้วก็เส้นแรกเส้นที่มันเป่าครั้งแรกก็จะขึ้นอีเส้นขวามือเส้นที่สามนี้อีกเนาะตรงนี้คังงูระเนี่ยแถวๆคังงูระทีเนี้ยตรงเนี้ย ให้เพื่อนถ้าเพื่อนอยู่แบบเนี้ยเพื่อนไม่โดนเส้นแรกแน่นอนให้เพื่อนยืนตีไปก่อนก็ได้แป๊บหนึ่งแล้วเอาตัวกิลาฮาเนี่ยวิ่งลงมาล่อให้บอสพุ่งมาทางนี้เสมอ แล้วก็รวม พอเส้นที่สองมันเป่าไปแล้วเนี่ยปล่อยเพื่อน ตีทีนี้ ตรงนี้บอสก็จะมีสุ่มอีกว่ามันจะสะบัดปีกหรือมันจะสะบัดหาง ถ้ามันสะบัดปีกแบบนี้ถ้าต่อไปคือจะพ่นหน้าให้เอากิลาฮานขึ้นมายืนอยู่ตรงข้ามกับเพื่อน ข้างกลุ่มเลยเนี่ยเพื่อให้มันพ่นออกมาทางนี้แล้วก็วิ่งกลับไปลงกับเพื่อน พอมันจะสะบัดหางต่อ แล้วเดี๋ยวจะครั้งที่สอง ถ้าเป็น pattern นี้นะสำหรับ pattern E สะบัดปีก เป่าหน้าสะบัดหาง ครั้งต่อไปมันจะเรียกอีกลมๆมันจะกระโดดบินแล้วกระโดดลงมากระทืบข้างล่าง เราก็เอามาล่อตรงนี้เส้นสองหายเอาไปตี พอมันกระทืบลงมาเสร็จเนี่ยมันจะสะบัดหางต่อไม่ต้องเอากิลาฮานไปตรงข้ามเพื่อนนะไม่งั้นเพื่อนขิดให้กิลาฮานยืนรวมกับเพื่อนไปเลย อันนี้ก็เดี๋ยวถ้าลดเลือดได้ก็เอามาลดเลือดหน่อย ถ้ามีจังหวะนะ ล่อ ดูว่ามันตีด้านไหน ตีขวา ต่อไปสะบัดหาง อันนี้ยืนเลย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะให้ขัดละ กิลาฮานเตรียมไปล่อ พยายามให้มันแบบอยู่ตรงข้ามแบบตรงๆหน่อยอ่ะ ตีเหมือนเดิม สะบัดหาง แล้วก็ตีด้านข้าง ว้าย เนี่ยอันเนี้ยมันก็สุ่ม น่าเบื่อ จริงๆอ่ะมันจะต้องท่าเนี้ยหลังๆห้ามรับเลยนะ แรงมากเห็นไหมแรงแล้ว บอแม่งชอบแบบ ไม่ยอมสะบัดข้างก่อนแล้วก็อะไรอย่างเงี้ย น่าเบื่อมาก ถ้า มันเป็นท่าสะบัดหางเลย ไม่ใช่สะบัดปีก ปล่อยเพื่อนให้เพื่อนอยู่อีกฝั่งหนึ่ง เอาตัวกิลาฮานไปอยู่อีกฝั่งหนึ่ง อย่างนี้เลย อยู่ท่านี้ไปเลย ไม่ว่ามันจะไม่ใช่ว่ามันจะตีด้านขวาหรือตีด้านซ้าย ช่างมัน ให้เพื่อนให้กิลาฮานมาอยู่ตรงข้ามเพื่อนเสมอ ทีเนี้ย อันเนี้ย ถ้ามันสะบัด ไม่สะบัด ถ้ามันตีลงมาด้านขวาแบบนี้ ท่าต่อไปมันจะสะบัดปีก บึ้ม บัฟได้ก็บัฟ ให้เพื่อนยืนตีสักแป๊บนึง กิลาฮานมาล่อ เห็นไหม ถ้าเป็นท่าสะบัดปีก เอ้ย ไม่ผิด ถ้าเป็นท่าสะบัดปีกเมื่อกี้ แบบตีด้านขวาสะบัดปีกใช่ไหม ครั้งต่อไปพอเรามาล่อเสร็จ มันจะเป็นท่าบาทาครึ่งวงกลมอันนี้ รอให้เส้นที่2เนี่ย เส้นที่2ตรงนี้ที่มันกำลังจะหายเนี่ย หายไปก่อน ปล่อย วิ่งกลับมารวม ฝั่งขวามือ ปึ๊บ ปล่อย เอาอีคังุระหลบออกมาจากฝูงหน่อย <laughs> ฝูงว่ะ ออกมาจากกลุ่ม <laughs> ล่อสกิล บาทาอีกแล้ว อีบอส เอากลับไปฝั่งเดิม เตรียมขาด อันนี้เราให้แบบจัดทีมให้แบบมันยืนตรงๆนิดนึง เวลาแบบที่บอสมันสะบัดด้านข้างมันจะได้ไม่โดนกลุ่ม เห็นไหม ดูสแต็กด้านบนสิ 5 5 5 5 5 <laughs> มันขำเราแหละ ป้าบอก ลดเลือดไม่ได้ ลดเลือดไม่ทัน เอาวิ่งออกก่อน กินอาหารไป อุ๊ย อันนี้ระวังนะ ถ้าเป็นแบบนี้ระวังนะ ดูสะบัดฝั่งขวามือ ต่อไปคือสะบัดหาง เอาเพื่อนหลบ อีบอร์ดข้ามเฟส เร็วมาก ดูว่าสะบัดปีกหรือหาง สะบัดปีกไปรวมหน้าก่อน กลับมา พ่น ยิโนกับเพื่อน สะบัดหาง ล่อมาลงมากระทืบแล้วเดี๋ยวมันจะสะบัดหางเอารวมไปเลย จะทีนิดนึงให้เพื่อนไปล่อ ปูดแรงมากหลังๆ อันเนี้ยเราเอามาปล่อยตรงนี้ก่อนเพราะว่าพอแต้มขึ้น 7-8 หมื่นแล้วอะโดนท่าเนี้ยเพื่อนตายได้ เลยต้องเอาอีเนี้ยมาล่อด้านข้างก่อนแล้วดูว่ามันเป็นยังไง ถ้าไม่ว่าจะเป็นยังไงก็แล้วแต่บางทีบอสมันก็จะมีสุ่มด้วยนะว่าพ่นด้านหน้าไปเสร็จแล้วแม่งสะบัดปีกเลยอันนี้ต้องคอยหลบดีๆเอาเพื่อนมาหลบดีๆ มันค่อนข้างเร็วบางเราก็มีพลาดเหมือนกัน เมื่อกี้มันตบด้านขวามันเลยสะบัดหางแล้วก็สะบัดข้างแล้วก็เดี๋ยวขัดแล้ว ล่อ เนี่ยอันเนี้ยเราพลาด เห็นปะ มันสุ่มบอสมันเร็วมาก แล้วมันสะบัดหางแบบอยู่ๆก็สะบัดอะ พลาดเลย <laughs> เรทนี้จะประมาณนี้ ประมาณนี้เลยมีแค่เนี้ย pattern ไม่ได้มีซับซ้อนอะไรมันแค่อาจจะเร็วนิดนึง ฝึกวิ่งบ่อยๆดูอีตรงมือมันหรือว่าดูแบบพอจำ pattern ได้แล้วมันจะง่ายขึ้นง่ายแบบง่ายขึ้นเยอะเลย สู้ๆทุกคน